เที่ยวเฉิงตู ไปเที่ยวเองตามพี่ๆชาวเน็ต ไปกัน เราบินจากดอนเมืองไปยังสนามบินเทียนฟู่ของเฉิงตูนะฮะ
จากสนามบินเข้าสู่ตัวเมืองนะคะ ก็จะสามารถไปได้หลายทาง ก็จะมีรถบัสแล้วก็เป็น metro นะคะ เราเลือกเป็น metro
มาถึงที่พักปุ๊บเราก็แวะทานอาหารมื้อแรกที่จีนเลย เฉลี่ยแล้วคนละ 12 15 หยวน ไม่แพงเลย อันนี้เป็นอาหารสตรีทฟู้ดนะ
จากนั้นเราไปซื้อตั๋ว High Speed Train เพื่อไปตูเจียงเยี่ยนนะ ซึ่งแนะนำว่าถ้าใครจะมาควรที่จะจองตั๋วมาก่อน ไม่งั้นอะตั๋วรถไฟอะก็จะหมด แล้วก็ตรงเนี้ยทำให้เราเสียเวลามาก จากนั้นพอลงจากรถไฟใช่ไหม แล้วก็เรียกตีตี้นะ มาที่ตูเจียงเยี่ยนได้เลย ที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยเยอะมากๆ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นมุมสตรีทฟู้ดซึ่งสามารถไปทานได้ trick ของเราก็คือเลือกร้านที่มีคนเข้าเยอะ แล้วก็ดูตามโต๊ะข้างๆเลยว่าเขาสั่งเมนูไหนมากที่สุด แล้วก็สั่งตามเลย อันนี้ก็จะออกรสชาติเผ็ดหวานนะ กินได้